สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมวีรพงษ์พุ่มการนะครับ วันนี้เราพามาสถานที่แห่งนี้ครับเดียดอลที่บางแสนนะครับ ก็เรียกง่าย ๆว่าเรามาสถานที่ที่เป็นสุดชีคสุดชิลกันนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็เป็นแบบว่าญี่ปุ่นสไตล์นะครับ ก็ Japan style นะครับ แล้วก็เรามากับรถที่เป็นรถญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็เข้ากันพอดีเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นมิตซูบิชิตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Xpander Cross ซึ่งเป็นรถที่ต้องบอกว่าทั้งเร็วแรงและประหยัดเขาใช้เครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร แล้วก็เป็นเครื่องไฮบริดด้วยนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าใช้ทั้งเรื่องของระบบน้ำมันเรื่องของไฟฟ้านะครับมาร่วมกันนะครับทำให้เจ้าตัวนี้นะครับมีทั้งความเร็วความแรงแล้วก็ความประหยัดไปในตัว แถมยังเป็นรถ MPV เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นรถ 7 ที่นั่งเรียกว่าไปกันได้แบบเยอะๆเลยนะครับ สามารถใช้งานในเมืองก็ได้หรือ outing ต่างจังหวัดก็ได้นะครับ เป็นรถที่แบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ครบถ้วนจริง เป็นรถที่มิตซูบิชิขายดีมากๆเลยนะครับ จากตัว 1,500 ที่เป็นเครื่องธรรมดานะครับ ตอนนี้นะครับพัฒนามาเป็นเครื่อง 1,600 แล้วก็เป็น HEV ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เจ้าตัวนี้นะครับน่าใช้แบบมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า เจ้าตัวนี้ตัว HEV ตัวนี้นะครับ เป็นรถที่มีมาตรฐาน มีสมรรถนะ มีความเร็วแรง และมีความประหยัดเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ตัวนี้เป็นตัว HEV นะครับ มีสัญลักษณ์นี่ครับ HEV อยู่ที่กระจังด้านหน้า ฉะนั้นจะเห็นว่ากระจังด้านหน้าเขาใหม่นะครับ แต่ว่ายังคงความเป็น Mitsubishi เรื่องของโลโก้นะครับเพชรสามดวงเนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้าเนี่ยครับเป็นสไตล์ที่บอกว่าโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความสว่างมากเป็นพิเศษนะครับ ยังเป็นลักษณะแบบ T style นะครับ ก็คือรูปตัว T นอนตะแคงเห็นไหมครับ นี่คือ T style ของ Mitsubishi เขานะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟหน้าไฟใหญ่นะครับ หรือสปอตไลท์พวกนี้จะเป็น LED ทั้งหมดเลย ก็เลยทำให้เจ้าตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสว่างมากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็นี่ครับมาดูด้านข้างนะครับ เราจะเห็นว่ารถ HEV นะครับ คือ Hybrid Electric Vehicle นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้คำตัวย่อว่า HEV แต่ตัวนี้เขาใช้คำนี้เลยครับ เก๋ๆเลยครับ Hybrid EV เลยนะครับ ซึ่งตัวย่อมันกันคือที่เราจะคุ้นเคยกันก็คือ HEV นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ครับกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของเขานี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะลาย two-tone นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของเขา นี่ก็คือลักษณะของรถ MPV ที่เป็นรถตรวจการแบบ 3 ตอน 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ารถมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบ แล้วก็ลงตัวในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ซึ่ง Mitsubishi เขาจะมีเจ้า Xpander เนี่ยนะครับให้เลือกที่เป็นตัวความสูงปกติธรรมดานะครับ ก็คือเป็นตัว Xpander HEV ธรรมดานะครับกับตัว Xpander Cross HEV นะครับซึ่งจะยกสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับก็จะพ้นอุปสรรคอย่างตัวนี้เป็นตัว Cross นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะมีสัญลักษณ์นี่ครับทางด้านหลังของเขานะครับประตูที่ 5 ของเขานะครับก็จะมีสัญลักษณ์ทางด้านหลังนะครับ HEV นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ Hybrid EV นะครับก็ลักษณะของเขานี่ก็คือเป็นรถ 5 ประตูนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นนะครับว่านี่คือรถที่เป็น Xpander ตัวธรรมดานะครับนี่สังเกตได้เลยตัวนี้จะต่ำกว่านะครับในขณะที่เราไปดูนะครับถ้าเป็น Xpander Cross นะครับมันจะมีความสูงของตัวรถนะครับเห็นไหมครับ ความสูงตัวรถเนี่ยจะสูงขึ้นกว่าจากตัวนู้นหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีคำว่า Cross อยู่ทางด้านหลังนะครับนี่ครับก็คือความแตกต่างของเขาแต่ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน ยกเว้นแต่ว่าลักษณะของการเป็นสี two-tone เห็นไหมครับว่าเจ้าตัว Xpander Cross เนี่ยนะครับเขาจะมีกิมมิคนะครับเป็นเนี่ยครับกันชน two-tone นะครับเห็นไหมครับซุ้มล้อเป็น two-tone นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะใช้สีดำ นะครับตัด กันนะครับตัว roof rack เป็นสีดำนะครับนี่ครับแล้วก็ซุ้มล้อนะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเห็นชัดว่าจะมีเส้นสายลายคิ้วต่างๆนานาเป็นสีดำซึ่งจะแตกต่างจากตัวนี้ตัวนี้ก็คือเจ้าตัวธรรมดาเห็นไหมครับจะไม่มีสีดำตัดก็จะเป็นสีเดียวโล้นๆเลยนะครับก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับในเรื่องของความสูงเรื่องของชุดตกแต่งแล้วก็เรื่องของสัญลักษณ์ที่ให้เห็นว่าเจ้า Xpander กับ Xpander Cross ต่างกันอย่างไรนะครับทีนี้แต่ว่าภายในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเหมือนคล้ายๆกันหมดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันภายในนะครับนี่ครับภายในผมจะให้เข้ามาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวงมาลัย3ก้านที่เป็น multifunction แบบนี้นะครับแล้วก็นี่ครับสวิตช์สตาร์ทของเขานะครับเป็น push start ก็กดตึง ขึ้นมาติด นะครับถ้าเป็น Xpander Cross ก็จะมีสัญลักษณ์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่นะครับพอ กดสตาร์ทนะครับดูนะครับปุ๊บ นี่ขึ้นมา Xpander Cross เลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Xpander ธรรมดาก็จะ ไม่มีคำว่า Xpander Cross ขึ้นมานะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Mitsubishi Motor นะครับที่ตรงแท็บเล็ตตรงกลางที่เป็นทัชสกรีนตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะ นี่ครับเลือกจะดูหนังฟังเพลงหรือว่าจะเลือกที่ตัวพวงมาลัยที่เป็น multifunction ตัวนี้ก็ได้ด้วยนะครับก็คือเลือกได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น touch screen ภาพกราฟิกของเขาเนี่ยใช้งานง่ายดายนะครับจะกดที่ตัว home เพื่อที่จะไปเมนูหลักต่างๆนานานะครับจะเป็น USB เป็นการเชื่อมต่อนะครับเป็นเรื่องของนะครับ การใช้งานนะครับต่างๆนานาได้หมดเลยแล้วก็แอร์ของเขาเป็นแอร์ดิจิตอลฝั่งนี้ก็จะเลือกอุณหภูมินะครับ ถ้าเกิดลงมาล่างสุดอย่างนี้นะครับ เย็นนะครับ ดันขึ้นไป มันก็จะเป็นแบบลมร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ เทอร์โมสตัตนะครับ แล้วก็นี้ตัวพัดลมนะครับ พัดลมเนี่ยนะครับหมายถึงว่าแอร์เนี่ยนะครับ จะมีช่องแอร์อยู่ทางด้านหลัง แยกต่างหาก แยกส่วนต่างหากทำให้ ที่นั่งตอนที่ 2 ตอนที่ 3 นะครับ มีแอร์กระจายไปทั่วถึงนะครับ คือไม่ได้ห่วงเฉพาะทางด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์อัตโนมัติตรงนี้นะครับ ใช้งานง่ายดาย แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวชาร์จนะครับ USB นะครับ ดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับ เสียบข้อมูลเข้าไปหรือว่าจะชาร์จแบตก็ได้ แล้วก็ตัว drive mode นะครับ ก็คือเป็น drive mode ที่สามารถที่จะเลือกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด drive mode ตรงนี้ เดี๋ยวลองมาดูที่หน้าจอแดชบอร์ดกันนะครับอ่ะข้ามมาดู นี่นะครับ พอเรากดที่ drive mode ตรงนี้นะครับ ตรงคอนโซลกลางปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลยนี่เราต้องการโหมดไหนนะครับ โหมดชาร์จ โหมด EV ดูโลโก้ของเขานะครับ โหมด normal โหมด wet ถนนเปียกนะครับ gravel นะครับ track tarmac นะครับ mud mode ทุกโหมดนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานของในสภาพถนนในแต่ละรูปแบบกันนะครับทำให้เจ้ารถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะครบถ้วนสมบูรณ์แบบ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ทั้ง Mitsubishi Xpander แล้วก็ XPANDER Cross นะครับ มีความพิเศษ นอกเหนือจากโหมดต่างๆ ในการใช้งาน นอกจากเรื่องของการเลือกชุดตกแต่งหรือว่าความใช้งานของเขาแล้วนะครับ ที่สำคัญคือแต่เดิม Xpander ของ Mitsubishi ไม่ว่า Xpander หรือ XPANDER Cross ใช้เครื่องยนต์เบนซิน1,500ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเบนซิน และก็เป็นไฮบริดเพราะมันมีคำว่า HEV ซึ่งมีความเร็วความแรงเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเป็นการช่วยกันทั้งตัวเครื่องยนต์ และก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ นี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ราคานะครับเขาจับต้องได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ ตัวเจ้าตัวเริ่มต้นนะครับ เจ้าตัว Xpander นะครับอยู่ 900,000 ต้นๆ แล้วก็ตัวนี้ 946,000 บาทนะครับสำหรับเจ้า Xpander Cross นะครับ ก็เรียกว่าราคาต่างกันไม่เยอะ ถ้าเกิดใครชอบเจ้า Xpander Cross จัดไปเลยครับ ง่ายดายนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi Xpander และก็ XPANDER Cross ตัวใหม่นี่ครับ